มาฟังพ่อใหญ่ป่วงบาดนี่ พ่อใหญ่ป่วง 2022 ยามเกี่ยวข้าวลาวก็อยากได้วิทยุไปเปิดฟังเพลงฟังลำไปแต่ละยามเกี่ยวข้าว เมียลาวก็เกี่ยวข้าวถ่าอยู่นาพุ้นล่ะ ลาวก็เลยเข้าไปในเมืองละ เมืองก็บ่ใหญ่ปานใดดอก เล็งใส่ร้านพุ้นแล้ว ดีเจหนุ่มน้ำยั่งด้วย เพิ่นมาเปิดร้านบักใหญ่ ขายทุกอย่างทุกแนว ว่ามีวิทยุพ่อใหญ่ป่วงก็เล็งใส่เลยแหล้ว บาดนี้เล็งใส่เลย อ้าว หวัดดีเฒ่าแก้วท่าน โอ้ พ่อใหญ่ป่วงมาจังใดเด้ อยากได้วิทยุน่ะแม่ว่าซั่น เขาคือว่าอยู่นี่มีขายอะ รุ่นใหม่ๆ มีหมอลำหลายๆ มีบ่ โอ้ย บ่อึดพ่อเอ๋ย พุ้นน่ะ นี่ๆๆ รุ่นนี่เด้อ มีตั้งแต่หมอลำอ้อยต้อยนี่ ของแท้ ฟังลำเบิดมื้อ เครื่องนี้บ่มีแต่หมอลำนั่นน่ะ เออ ได้การเลย เครื่องนี้ล่ะของแท้ หมอลำอ้อยต้อย เดี๋ยวสิเปิดให้ฟังจักหน่อยว่าซั่น ว่าแล้วเจ้าของร้านก็แนะนำการใช้งานต่างๆ หั้นแหล้ว อุปกรณ์มันมีหยังแน่ สายสอกสายซัด เติมธาตุเติมถ่านให้แล้วก็ โอ้ย เบิ่งบาดนี้ ดึงสายดึงเสาขึ้นบาดนี้ก็เปิดหมอลำฟังกันตัวมันมาสิยากว่าแต่ ฟังเด้อว่าแต่ พอถ้าเปิดขึ้นเจ้าของร้านเขาก็มาถืกช่วงหมอลำหมอหยังหลายพอดีเด้อละบาดนี้ เปิดขึ้นก็ลำอ้อยๆ ขึ้นแล้วบาด อ้อยน้อนาย พ่อใหญ่ป่วงอะได้ยินหมอลำก็ย้อนแล้วแหล้ว บาดพ่อต้องบ่ได้อายผู้ใดเด้ เอ้ย เอาเครื่องนี้ล่ะ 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 หมอลำแบบนี้ล่ะ พ่อมักคักหลานเด้อว่านะ เต้นใส่หมอลำ นี่หมอลำ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนแน่ ว่าซั่น มันมีหลายหม่องนี่ หมุนไปไสก็มีแต่หมอลำเด้อพ่อนี่ว่านะ นี่ๆๆ หม่องหนึ่งหมอลำ เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ มักคือกันพ่อ พ่อ พ่อ เดี๋ยวหมอลำสิเบิดพะนะ เล่าไปไสก็หัวคนนั่นแหล้ว พ่อใหญ่ป่วงอะ เข้าทางเจ้าของร้านแล้วบาดนี้พอดีเลย เป็นช่วงหมอลำหลายๆ บาดนี้ แล้วก็จัดการ จ่ายเงินจ่ายทองแล้วบาดอะ เท่าใดก็ว่ากันไป อ่ะ แถมให้เด้อ ถ่านนี่เด้อ สองก้อนนี่พะนะ เอาใส่กล่องมาแหน่ จังคือซื้อใหม่เนาะพะนะ นี่ป่วงก็เอากล่องไปใส่ อ่ะ บาดนี้เรียบร้อย บาดฟังเบิดปีฮอดตายก็บ่ฮ้างวิทยุเครื่องนี่ แต่โอ้ย บ่ตายง่ายดอกเว้ย ไป ว่าแล้วเจ้าของร้านก็คิดเงินปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ คราวเดียวก็ไปดอกเมียแล้ว โอ้ย หามเอ้ย กูหลงทางตอนนี้แม่ซั่น โอ้ย ได้วิทยุใหม่หลงฮอดทางพ่อใหญ่ป่วงเอ้ย พะนะ ได้วิทยุแล้วก็ย่างลัดท่งไปนะแล้วแล้วบาดนี้ พ้อผู้ใดแล้วก็เปิดอ้างเขาเบิดทุกคนบาดนี้คัก ผู้ใดมักม่วนมาอีกเด้อบาดนี้ เคียงวิทยุเคียงนี่มีแต่หมอลำอ้อยต้อย เออ โอ้ย <laughs> ลาวก็ไปตามภาษากันยามลาวนั่นล่ะ ไทบ้งไทบ้านเขาเจ้าก็หัวก็ขวัญลาว แล้วลาวไปไส มีแต่ความม่วนความสนุก เมียดอก ย่านหมอลำไปเปิดให้เมียฟังดอกพะนะลาวว่า มาแล้วก็ย่างพุ้นแหล้ว ถ้าสิฮอดนาก็ตะเว็นค่อยล่ะ ย่างเข้าเถียงนาฮ้องใส่เมียแล้ว เอ้า เอ้า มาดอกเมีย ข่อยมาแล้ว ซื้อวิทยุมาแล้วนี่ มีแต่หมอลำนี่เนี่ย บัดนี้หมอลำอ้อยต้อย ผู้เมียก็ ว้าย มาแล้วบ่เฒ่า บ่นะ ว้าย สร้างว่าแถบาดนี้ แต่ก่อนนี้บ่ได้ฟ้อนเบิดมื้อเบิดเว็นบ่บาดนี้ ผู้เมียก็ฟ้าวฟังสังขาแล่นไปหาหัวละบาด อ้าย สร้างว่าแต่บ่ได้ฟังวิทยุหลายปีแล้วว่าซั่น ลาวยังเป็นหางเครื่องเก่าเด้ เมียพ่อใหญ่ป่วงนี่บ่ธรรมดา พ่อใหญ่ป่วงก็ฟังหมอลำถ่าเขาตัดเข้าข่าวพอดีบาด ถืกช่วงข่าวนะ ห่วย ห่ามันก็ เอาคือดับบาดนี่ บาดนี่คือเป็นจั่งซั้นล่ะบาดนี่ท่าน เฮ้ ห่ามันก็ฟังหมอลำอยู่ดีๆ ว่าซั่น ว่าแล้ว แล้วก็หมุนหาหมอลำบาดนี่ หมุนไปไสก็มีแต่ตั้งแต่ข่าวบาดนี่ ห่วย ผู้เมียมาฮอดก็ถามเลย เป็นไงเฒ่า เฒ่า ม่วนบ่หมอลำแม่เฒ่า ว่าซั่น ผู้เมียว่า ให้ฟ้อนใส่แหน่ ว่าซั่น เฒ่าพะนะ เฮ้ย มันสิหมอลำแม่มัน มันได้ใส่ ว่าซั่น เอ้า มาสั่งว่าแต่เฒ่าซั่น พ่อตายแต่ข่าว สมน้ำหน้า มาซ้าหลาย บ่ได้ฟังจ้อย มันเจ้าตั๋วข่อยบ่ ว่าซั่น มันคือสิบ่มีหมอลำอยู่นี่ พะนะ ผู้เมียว่า มันก็มีอยู่ละ ที่แรกมันเสียเบิดแล้ว พะนะ มาซ้าหลายก็เลย ฟ้าวมาแน่ก็บ่เป็น พะนะ ด่าเมียเสยบาดนี่ ลาวอารมณ์บ่ดี หมอลำบ่เห็น บ้า ไปเบิ่งกันน่ะ อยู่นี่เป็นจั่งใดอยู่นี่ พะนะ ผู้เมียว่า ถืกของปลอมแน่ๆ เลยเด้ ข่อยว่าดิ แต่กี้มันมีหมอลำอยู่บัดนี้มันบ่มีเด้ เด้ เจ้าจี้ เอ้ย เถียงกับเถียงใหม่ๆ อยู่พะนะ บาดนี้ คุยไปคุยมาเถียงกัน บาดนี้อารมณ์เสีย เว้าใส่กัน มาเรื่องตึงเตือดยากหลาย ทุบแม่มันถิ่มนั่นน่ะเฒ่าพะนะ ผู้เมียว่าก็เลย ผู้ผัวยังสูนอยู่ อื้อ พะนะ ถิ่มวิทยุลงขี้ดินบาดนี้ มันสิแม่นมันเคลื่อนไปจั่งใดบุนี่บาดนี้ รายการข่าวบัดเบิดพอดี เพลงก็ดังขึ้น ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ย คือว่าจั่งซั้นล่ะบาดนี้ ดีตัวกูเว้าไฟเผามึงบาดเดียวท่าน ว่าแล้วจับวิทยุแล้ว ลาวแฮงสูนอยู่ นี่พะนะ วิทยุมันบ่เคลื่อนหนีเนาะ มันก็ดังเพลงใหม่แล้วบาดนี้ บ่เป็นหยังดอก ซั่น เอา ปาดโธ่ มึงยังบ่เป็นหยังอยู่บ่บาดนี้พะนะ ย่างมาโยนถิ่มอีกบาดนี้ เป๊ะโลดเนี่ยพะนะ มันก็เคลื่อนหนีอีก ฆ่าฉันให้ตายให้ตายดีกว่ามาทรมาน พะนะ เอา เจ้าไปร้องนำเฮ็ดหยังบาดนี้ โอ้ย คนที่ฆ่ามันตายแล้วมันบอกบ่ให้ข่อยทรมานมัน มึงตายแท้ๆ ละบาดเดียว ว่าซั่น จับวิทยุมาอีกบาดนี้ เบิ่งกูสิบ่ทรมานมึงบาดเดียว ว่าซั่น ตั้งดีๆ เตะเฮ่โลด ยัง ยัง ฉันยังไม่ตาย ยังหายใจสบาย แต่ปาด มึงจ้อย มึงก็หันใจบ่ได้บาดนี่ โยนลงน้ำแล้วบาดนี่ ว้า ว่าซั่น ดังเพลงใหม่เสิร์บาด หนาวจะตายอยู่แล้ว ซั่น ปาดโธ่ มึงหนาวบ่ มานี่กูสิให้มึงเซาหนาว ว่าซั่น ว่าแล้วก็จับวิทยุโยนถิ่มแล้วว่า เนี่ย พอนะ คักบ่บาดนี่ เอา มาเอา ไผอยากได้บาด เจ้ามักร้องเพลง เจ้าไปเอามา ว่าซั่น ว้าย เฒ่าห่านี่แม่ ว่าซั่น ข้อยกำลังร้องนำอยู่ดีๆ ว่าซั่น ผู้เมียก็เลยบาดนี่ ข้อยบ่ฟังก็ได้วิทยุ ว่าซั่น พ่อใหญ่ปวงว่า ซ้ำนี่นะ ลำเองก็ได้ตั๊ว ว่าซั่น ว่าแล้วลาวก็ลำ ฟังเด้อเจ้าและแม่เฒ่าปากเป็น ว่าลูกเขยตดเหม็นมาดมเบิ่งแน่ ทางวิทยุเราบ่ทันดับอยู่บาดนี่ คนอะไรสวยตลอดปี พะนะเฒ่า มันย่องข่อย มันว่าข่อยงามเฒ่า ซั่นวะ งามโลด ข่อยสิฟ้อน